วายต้นเทียนแล้วเราก็จะถวายพระบาท นะครับ ในการบูรณะ นะสร้างวัตถุถาวร ให้กับทางวัดใหญ่นครชุมก็คือหอสวดมนต์นะครับที่ตอนนี้วางศิลาฤกษ์แล้วก็ลงหลักปักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยยังไม่ได้ตั้งร่างตั้งโครง ครับก็ขอขอบพระคุณนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านอุ้ยวันนี้มีควายเผือกไม้ชมด้วย สาธุเดี๋ยวไปเห็นพอดีเลย นะเป็นบุญตาที่ได้เห็นนานๆจะได้เห็นสักครั้งควายเผือก หรือว่ากระบือเผือก นะสวยงามนะสวยงามมาก